เวลาน้ำไม่เยอะจะไม่เห็นไอ้พวกเนี้ยหญ้าเยอะไม่เห็นมันจะเป็นทุ่งขาวไปหมด
ถวายเป็นรถไฟขบวนพิเศษครับถวายกับพระเจ้าพระพุทธเจ้าหลวง นะ เดินทางจากเมืองกลกาตานะครับเดินทางผ่านประเทศอินเดียเกือบทั้งประเทศเลยครับผม จากกลกาตาตอนออกสุดของอินเดียนะครับ
อ๋อ
วิ่งเข้ามา ทางตอนกลางนะครับ ผ่านสถานที่สำคัญสำคัญต่างๆ นะผ่านกรุงเดลีนะครับสมัยก่อนยังยังเป็นโอเดลีอยู่ ยังไม่ได้เป็นเมืองหลวงนะครับเมืองหลวงอยู่ที่กลกาตา นะ
โอ้ยมีมีมีเลี้ยงสัตว์ด้วย
ผ่าน เดลีผ่านอักราซึ่งเป็นสถานที่ที่เป็นที่ตั้งของทัชมาฮาล จนแล้วก็ลบวกลงใต้
มองไม่เห็นว่าวัวหรือแพะหรอก
จนสุดท้ายครับ
มันมัวมัวไม่เห็นเหมือนกัน
เออ
ไปจบการเดินทางที่
<laughs> แต่แต่อันนี้สวย
มหานครบอมเบย์ครับ หรือว่าเมืองมุมไบในปัจจุบันครับ ในคราวครั้งนั้น
เป็นเป็นโอกาสของของของชีวิตนะครับเนี่ย
พอหลังจากที่พระองค์ทรงเสด็จกลับมาที่กรุงเทพนะครับ
เป็นโอกาสของชีวิตนะครับ
อืม
พระองค์ก็นำวิทยาการหลายๆอย่างนะครับจากอินเดียมาประยุกต์ใช้ที่บ้านเราหนึ่งในนั้นคือการรถไฟครับ พระองค์ทรงนำแบบแผนการรถไฟของอังกฤษซึ่งเป็นมาตรฐานยุโรปนะครับ มาสร้างที่ประเทศไทย โดยในครั้งแรกพระองค์ทรงสร้างพระองค์ทรงโปรดให้สร้างรถรางรถไฟเนี่ยกว้างใหญ่เท่ากับของอังกฤษที่ใช้อยู่ในอินเดียครับ นะ หนึ่งจุดหกเมตรนะปัจจุบันเนี่ยรถไฟอินเดียกว้างหนึ่งจุดหก
เนี่ยได้ความรู้ด้วย <laughs> ได้ความรู้ด้วย
เมตร นะ กว้างมากครับเกือบสองเมตรนะ
โอ้
นะและนั่งสบายมากรถไฟอินเดียนั่งสบายมากครับนั่งนิ่มเลย นะนั่งนิ่มเลย แต่เมื่อวันเวลาผ่านไปครับเข้าสู่ปีพุทธศักราช สองพัน สี่ร้อยแปดสิบสี่ ครับในประเทศไทยเข้าร่วม จำใจต้องเข้าร่วมสู่ สงครามนะครับสงครามโลกครั้งที่สองครับ สงครามโลกครั้งที่สอง ในคราวครั้งนั้นญี่ปุ่นยกพลขึ้นบกที่ประเทศไทยนะครับแล้วก็บีบบังคับให้ไทยต้องร่วมกับฝ่ายอักษะฝ่ายญี่ปุ่น ตอนนี้ รถไฟไทยนะครับก็ต้องบีบรางของตัวเองนะต้องบีบรางของตัวเองให้รถไฟญี่ปุ่นสามารถเข้ามาใช้บริการได้ด้วยเพราะญี่ปุ่นตอนนั้นใช้รางใช้ฐานล้อกว้างหนึ่งเมตรครับ นะ รถไฟไทยก็เลยมีความกว้างของรถไฟหนึ่งเมตรตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาตั้งแต่ปีสองพัน สี่ร้อยแปดสิบสี่ครับผม จนถึงปัจจุบันครับ นะทำให้รางรถไฟบ้านเรา แคบนะครับแต่ถ้าในโอกาสต่อไป เรามีรถไฟความเร็วสูงนะครับเรามี ขบวนรถใหม่ๆรุ่นใหม่ๆนะครับนะที่จะเป็นการสร้างรางใหม่ ก็จะทำให้รถไฟบ้านเรากว้างกว้างขึ้นนะครับกว้างขึ้น ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่อำเภอในเขตของอำเภอวังม่วงนะครับวังม่วงสระบุรีพัฒนานิคมตรงนี้เป็นเขตรอยต่อครับตรงนี้เป็นเขตรอยต่อใกล้ๆเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับจะเป็นเขื่อนอาจจะเป็นเขตรอยต่อของ จังหวัดนะครับก็คือจังหวัด